Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า นึกว่าเครื่องสี่สูบ ซาฮาขอแยกห้องนอนเพราะเสียงกรนเปเป้ แนวรุกปราสาทเรือนแก้ว เผยครั้งหนึ่ง ต้องขอแยกห้องนอนกับนิโคลัสเปเป้ในแคมป์ทีมชาติ เพราะทนเสียงกรนของอีกฝ่ายไม่ไหว วินฟรีซาฮา แนวรุกของคริสตัลพาเลซ เล่าเรื่องสุดฮาตอนเข้าแคมป์ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ ว่าเขาต้องขอแยกห้องนอนกับนิโคลัสเปเป้ เพราะทนเสียงกรนของอีกฝ่ายที่เหมือนกับเครื่องมอเตอร์ไซค์ไม่ไหว ดาวเตะวัย 25 ปี ตัดสินใจรับใช้ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ชุดใหญ่ แม้ก่อนหน้านี้จะลงเล่นทีมชาติอังกฤษชุดเล็กมาโดยตลอด เพราะไม่ได้รับโอกาสถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เสียที แย่มากเลยวันนั้น นิโคลัสเปเป้ ผมต้องขอแยกห้องกับเขา ซาฮากล่าวผ่านพอดแคสต์ของจูดี้ ผมต้องขอแยกห้อง เพราะเสียงกรนของเขาเหมือนกับเครื่องมอเตอร์ไซค์มันบ้ามาก ผมแบบว่าทนไม่ไหว สำหรับซาฮา ลงช่วยไอวอรี่โคสต์ไปแล้ว 18 เกม ทำได้ 5 ประตู เสี่ยนายเผยซบเวสต์บอมเพื่อโอกาสลงเล่น เอ็ดลี่เมเลนายแข้งจับชายของอาร์เซนอล ออกมาเผยถึงการย้ายไปเล่นกับเวสต์บอม ว่าต้องการโชว์ฟอร์มและได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เมเลนายถูกปล่อยตัวให้กับเวสต์บอมที่กำลังหนีตกชั้นอยู่ในเวลานี้ยืมใช้งาน มันยอดเยี่ยมมากที่จะได้มีโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอย่างสม่ำเสมอ นั่นคือทั้งหมดที่ผมต้องการ เพื่อแสดงให้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้าง เมเลนายกล่าว ผมอยากจะกล่าวขอบคุณแฟนบอลเวสต์บอมทุกคน พวกเขาส่งข้อความถึงผมมากมายบนโซเชียล ผมภูมิใจที่ได้เป็นสมาชิกของสโมสร และผมต้องการที่จะเริ่มต้นทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ข้อความของพวกเขาทำให้ผมมีพลัง และมีแรงผลักดันที่จะก้าวต่อไปในทุกๆวัน เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในขณะนี้ ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ ผมพร้อมจะทุ่มสุดตัว กัดฟันสู้ ทำทุกอย่างเพื่อช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการตกชั้น หวังว่าผมจะเป็นนักเตะที่ช่วยให้สโมสรอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกได้ วิลล็อกทุ่มเทเพื่อนิว หาใช่บันไดไต่กับปืน โจวิลล็อกกองกลางที่นิวคาสเซิลยืมมาจากอาร์เซนอล เปิดใจว่าความพยายามทุ่มเทอย่างสุดความสามารถของเขา ก็เพื่อเครื่องแบบลายทางดำขาวแห่งนี้ ไม่ได้มองข้ามช็อตว่าจะใช้ต่างบันได ปีนเหยียบเพื่อไปแจ้งเกิดสังกัดแม่ วิลล็อกได้โอกาสลงเล่นตัวจริงหนเดียวในลีกซีซั่นนี้ตอนอยู่กับปืนใหญ่ ทำให้ตอบรับโอกาสยืมไปใช้งานครึ่งซีซั่นหลัง 2020-2021 อย่างเซนต์เจมส์พาร์ค ซึ่งเพียงนัดเปิดตัวก็ทำ1ประตู เกมชนะเซาแฮมป์ตัน 3-2 ล่าสุดผู้เล่นวัย 21 กะรัตได้เปิดใจว่าสมาธิของเขาอยู่กับนิวคาสเซิล ไม่แคร์เรื่องเล่นดีเพื่อให้อาร์เซนอลกลับมาเห็นคุณค่า ผมมาอยู่ที่นี่เพื่อพิสูจน์ให้นิวคาสเซิลเห็นว่าสามารถลงไปแข่งได้ทุกสัปดาห์ มีอิทธิพลต่อเกม และช่วยพวกเขาเอาชนะแมตช์การเปิดใจกับ Sky Sport ไม่ได้มองเลยว่าต้องเล่นให้อาร์เซนอลเหลียวกลับมามอง ก็เมื่อเวลาที่เหมาะสมของผมมาถึง ค่อยตัดสินใจว่ากลับไปดีหรือเปล่า เอาเป็นว่าตอนนี้สมาธิอยู่เพียงนิวคาสเซิล พร้อมกันนั้นมิดฟิลด์หนุ่มยังเผยถึงความกดดันเมื่อเล่นให้อาร์เซนอลว่าก้อนมหึมา บางครั้งก็โดนแฟนบอลเนื้อร้ายบางรายด่าทอหยาบคายทางโซเชียลมีเดียบั่นทอนกำลังใจ เล่นให้สโมสรนี้ความกดดันก้อนใหญ่จะเล่นงานคุณทันที ผมสอดแทรกสู่ซีเนียร์อาร์เซนอลตั้งแต่อายุ 19 ย่าง 20 งานของผมต้องตกเป็นเป้าสายตาคน มันก็มีข้อความเชิงลบทำนองนั้นเข้ามาเช่นกัน ซึ่งมันบ้ามากที่คุณปฏิบัติแบบนั้นกับแข้งหนุ่ม กองกลางอาร์เซนอลล้นทีม นอกจากวิลล็อกที่ต้องออกมาหาโอกาสลงสนามที่อื่น ยังมีมาติโอเกนดูซี่หรือลูคาสตอเลล่า มาติเนสโวรู้แล้วว่าซาก้าต้องยิง อาร์เซนอลเกือบจะยิงประตูในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าจากลูกฟรีคิกสุดสวยของกานิชาก้า แต่ก็ไม่ผ่านมือของเอมิลาอาโนมาติเนส อดีตนายทวารมือสองของปืน ผมรู้จักกานิชาก้ามาหลายปี ผมรู้ว่าเขามีเท้าซ้ายที่สุดยอด มาติเนสกล่าว ตอนที่เขาอยู่กับบอล ผมไม่คิดว่าเขาจะเปิดหรอกนะ ผมคิดว่าเขากำลังจะปั่นข้ามกำแพงและฮุกลง และเขาก็ทำมัน เขาหวดได้อย่างชัดเจน แต่ความเร็วของผมก็ยังอยู่ในจุดที่เซฟได้ และสนามก็ดีมาก ดังนั้นผมดีใจที่เซฟมันได้ แพทริกแบมฟอร์ด อาลีออสกี้บอกว่าอยากเจอกับเปเป้เป็นอะไรที่เขาโปรดปรานมาก เอสยานอาลีออสกี้ สตาร์ของลีด รอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้เผชิญหน้ากับนิโคลัสเปเป้ของอาร์เซนอลอีกครั้ง หลังมีคิวเจอกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมในคืนวันอาทิตย์ กล่าวโดยแพทริกแบมฟอร์ด ย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายน ในเกมที่ทั้งสองทีมเจอกันที่สนามเอลเลนโรด และจบลงด้วยผลเสมอ 0-0 อาร์เซนอลต้องเหลือนักเตะ 10 คนอยู่ในสนาม หลังเปเป้ถูกไล่ออกจากสนาม หลังเอามือไปผลักหัวอาลีออสกี้ ทั้งสองทีมเตรียมกลับมาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง โดยแบมฟอร์ดกองหน้าของลีด ได้ออกมากระตุ้นประเด็นดังกล่าว เมื่อยืนยันว่านักเตะของเดอะกันเนอร์ จะไม่สามารถรับมือกับอาลีออสกี้ได้ คุณรู้ไหมว่าเขาพูดอะไรในห้องแต่งตัวในวันนั้น ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอกันในวันอาทิตย์นี้ แบมฟอร์ดกล่าวในพอดแคสต์ของลีดยูไนเต็ด ผมอยากจะเจอ ทำไมล่ะ ผมชอบเลย ผมอยากจะเจอกับเพื่อนอย่างเปเป้อีกครั้ง ของโปรดผมเลย ปืนคุยบาซ่าดึงปุดก่อนลงเอยโอเดการ์ด ดิเอ็กเพสสื่อดังของอังกฤษเผยว่า อาร์เซนอลล้มเหลวในการดึงตัวริกกี้ปุดของบาร์เซโลนา ก่อนที่จะลงเอยด้วยการคว้าตัวมาตินโอเดการ์ดจากเรอัลมาดริด ปืนใหญ่จัดการดึงแข้งทีมชาตินอร์เวย์จากราชันชุดขาว ร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว ในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งทางมิเกลอาริต้ากุนซือเผยว่า พร้อมที่จะเซ็นสัญญาร่วมทีมถาวรหลังจบซีซั่นนี้ จากรายงานของสื่อแดนผู้ดีเผยว่า ก่อนที่จะไปดึงตัวโอเดการ์ดมาร่วมทีมนั้น ทางอาร์เซนอลพยายามติดต่อเพื่อขอยืมตัวริกกี้ปุดของบาร์เซโลนา ซึ่งการเจรจาก็ดูจะเป็นไปด้วยดี แต่ท้ายที่สุดแล้วทางเจ้าบุญทุ่มตัดสินใจที่จะเก็บแข้งวัย 21 ปีไว้ใช้งานเอง นั่นทำให้สุดท้ายอาร์เซนอลเบนเป้าหมายไปหาโอเดการ์ด และได้ตัวมาร่วมทีมในที่สุด โดยนักเตะมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวสำรองในลีกมา 2 เกม ยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์ ส่วนแนวรายของปุดลงเล่น 14 เกมให้กับบาร์เซโลนาเกือบทั้งหมดเกิดขึ้นในฐานะตัวสำรอง โดยทำได้ 1 ประตูในเกมลีกกับเอลเช่เมื่อ 24 มกราคม